मिनासकारेण पुर्थापि पोचयामि हिमिनासकारेण थाम्मा अपि पोचयामि इमिनासकारेण सङ्खाम् अपि पोचयामि นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ शरणम् खचामि सङ्घम् शरणम् खचामि ट्रोतेयम्पे उद्धम् शरणम् खचामि तोतेयम्पेथम्माम् शरणम् खचामि ตาติียมปปธังมังสารนังขจามิตาติียมปปสังขังสารนังขจามิอิติปิโสภควาอระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจาราาสัมปนโนสุขตโลกวิโทอานุตารโอปุริสะธรรมมสาระเท สัทธาเทวมโนสานังพุทโธภพคะวะติสวากาโตพคะวะตาธรมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโน

अठापो रे सपखला ए स सा वसम् को आहुनय पाहुनयो थानय अञ्चले करणियो आहुतरं कुञ्जा ठेता सहा समभिने मितमे भला गो तो रसारवा मुनेो ते जसा

าวันติโยชนปทังกุลิมาละวันตังเอเทมิสังคตมาโนจิตวามุนินโทตานเตชะสาภาวะตุเมชยมังคลานิการตวานักการธรมุทารานิวัคพิเียาเจนจาโทอนวจนาจนากาย अप्चे सान्तेन नसो मवितिना चितवा मुनिंधो तंते चसापवा मे चया मांगा लानि सज्जां विहा या मति सज्जा कवा तके तूंग वाता เชตตวามุนิทตันเตชะสักวัตุเมชยะมังคลานินานโทวนันทะปุจฌังวิปุตังมาเหตเถกโกเตนะเทระปุชเกณฑะมาปยานตวิโตปะเทสวิเทนาเชตตวามุนิทตันเตชะสัก

ोधय माङ्कलाथ कथायोवाच नो दिनदिने शरते मतान् देहितवानदे कविविधानि चोपानवानि मोघम् सुखम् महाकारुणिको को नाथो हिताय सा कोरे तवा पारमे सा पा पा तसा भो जि मो

ध ना पा पम त्रे सुना का सुमल सोपा सोहोता शो न सुमोहो तो ये सथा माचा का मां กัมมังปณีติเตปทากินาปทังกินาอธิคัตตะวานะลภันตาเท ภวตุสาพมังคลางราคันตุสาพเทวตาสาพพอทานุภาเวนัสธาสเทพวันตุแมภวตุสาพมังคลางราคันตุสาพเทวตาสาพธามานุภาเวนัสธาสเทภวันตุแม่ วะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัมพะเทวตาสาัมภสังขานุภาเวนัสธาโสเทภาวันตุมนเมปวดแผ่เมตตาให้ตนเองอหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากความทุกข์อเวโรหโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากเวรอพยาปัจโชโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากอุปสรคอันตรายทั้งปวงอเนโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานังปริหะรามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขก,กายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบดแพ่เมตตาให้สัพพสัตสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตนุกจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยาปัช,ชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอเนคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอดแพรส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตูนางโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตินางโหตุสุขิตาโหตุยาตายโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมฆรุปัชชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุครุปัชชายาจริยาขอส่วนบุนนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพสัตตานางโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะควาพุทธังภะควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภะคะวาตาธมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏติปันโนภะควโตาสาวกสังโฆ สร้าง hang มา m